องครับ ตอนลงไปรู้สึกยังไงบ้างช่วงลงไปเป็นตัวสำรองครับบุ๊กมีเวลาน้อยนะตอนนั้นศูนย์ศูนย์อยู่
ครับผม ครับก็มีมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับก็ลงไปก็อยากช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับก็ดีดีใจครับที่ทีมได้สามแต้ม
อืม อืม ครับแล้วประตูที่ได้หนึ่งศูนย์เนี่ยมันมาจากบุ๊กเองด้วยนะที่จ่ายให้วงแล้ววงพี่วง cut back กลับมา
ครับผม
ไอเดียยังไงตอนนั้น
ไม่ครับก็เหมือนเนี่ยครับผมเลี้ยงจี้ไปแล้วเหมือนพี่วงว่างเนี่ยผมก็ให้เขาไปก่อนครับแล้วก็
อืม อืม
เขาให้กลับมาแล้วก็ยิง
ครับผมดีใจไหม
ครับผม ดีใจครับ
ครับประตูที่เท่าไหร่แล้วครับ
ประตูที่สามครับ
ประตูที่สามในไทยลีกถ้ารวมบอลถ้วยก็เยอะแล้วนะหกแล้วมั้ง
ใช่ใช่ ประประมาณนั้นครับใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะวันนี้ได้สามคะแนนถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมเพราะเป็นเกมที่ยากนะ
ใช่ใช่ครับเพราะเหมือนเรามาเล่นนอกบ้านทุกทุกครั้งก็มันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วครับก็
อ่าฮะ
ก็ต้องชื่นชมพี่ๆในทีมครับแล้วก็รวมถึงโค้ชสตาฟทุกคนครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจก่อนที่จะไปทีมชาติ
ครับผมครับ
ครับฝากอะไรถึงกองเชียร์หน่อยครับวันนี้ก็ไม่ไม่เยอะมากแต่ก็ได้ยินเสียงเชียร์ใช่ไหม
ครับผมก็ก็ฝากขอบคุณแฟนบอลเมืองทองครับที่มาที่สนามหรือว่าดูในทีวีที่ให้กำลังใจพวกเราครับก็ก็วันนี้เราก็ได้สามแต้มครับก็มอบให้แฟนบอลทุกคนครับ
ครับ thank you ครับ
ขอบคุณครับ